แขกผู้มีเกียรติในจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะพร้อมด้วยพี่น้องประชาชนของเราจะได้ร่วมประกอบพิธี แห่งความเป็นสิริ
หลวงพ่อองค์ดำนะครับหรือว่าหลวงพ่อชุ่มเย็นของเรานะครับเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับทุกท่านนะครับที่มาให้เกียรติมาร่วมสืบสานงานประเพณีสงกรานต์ในวันนี้ครับ
สนามศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน วันปีใหม่วันสงกรานต์เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้กราบไหว้สักการะบูชานะคะ หลวงพ่อองค์ดำอันศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้พี่น้อง
ประชาชนและชุมชนภายในเขตเทศบาลทั้ง 36 ชุมชน ได้กำ
ทรงพาหุรัด พัดดอกปีบ
เข้าสู่ถนนข้าวก่ำ เพื่อที่ขบวนแห่ของเรา